โควิดระบาดเข้าไปนะคะแต่ว่าก็ทางรัฐมนตรีหลายๆท่านท่านก็ยืนยันแล้วนะคะว่ากุ้งนั้นไม่ได้ติดโควิดแต่ว่ากุ้งเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดทำให้ผู้ประกอบการผู้เลี้ยงกุ้งในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นนะคะไม่สามารถที่จะขายกุ้งได้ประชาชนค่ะก็ออกมาเพื่อที่จะซื้อกุ้งไปช่วยเหลือเกษตรกรที่กำลังได้รับผลกระทบค่ะ
ครับ อืม อา ครับ
เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจากกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะนำกุ้งก้ามกรามและกุ้งขาวมาวางจำหน่ายที่บริเวณ สถานีบริการน้ำมันปตท.ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองโดยผู้เลี้ยงกุ้งที่จะนำกุ้งมาจำหน่ายนะคะก็จะต้องผ่านมาตรการคัดกรองโควิด สิบเก้า และก็จะต้องมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะทำหนังสือรับรองว่ากุ้งนี้มาจากบ่อกุ้งในสุพรรณบุรีก็มีประชาชนจำนวนมากแล้วค่ะมาเข้าแถวต่อคิวนะคะเว้นระยะห่างนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะก็จะปฏิบัติตัวกันคือสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็รับบัตรคิวนะคะสำหรับกุ้งก้ามกรามค่ะจะมีตั้งแต่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไปจนถึงสี่ร้อยยี่สิบบาท
อืม
ส่วนกุ้งขาวนะคะราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทก็ขึ้นอยู่แต่ตามขนาดนะคะแล้วก็ไซส์ของกุ้งนอกจากนี้ค่ะสุพรรณบุรีนั้นได้เปิดจุดจำหน่ายกุ้งอีกหกแห่งนะคะคือที่ปั๊มน้ำมันปตท.เลี่ยงเมืองสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรีปั๊มน้ำมันบางจากถาวรสุพรรณปตท.ศรีประจันพานุสรณ์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหน้าโลตัสอำเภอสามมุกนะคะอำเภอสามชุกและตลาดนัดรถไฟสุพรรณบุรีนะคะก็จะเปิดเรื่อยไปจนถึงวันที่สามนะคะเวลา สิบโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นสามารถไปอุดหนุนกันได้ค่ะ ส่วนที่ประจวบนะคะนายชาตรีใจจันวีระชัยนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดกิจกรรมสาธิตการปรุงอาหารจากสัตว์น้ำปลอดโควิดที่สมาคมประมงปราณบุรีนะคะจังหวัดในส่วนของตำบลปากน้ำปราณค่ะโดยได้ร่วมการประกอบอาหารนะคะอย่างเช่นหมึกแดดเดียวหมึกมะนาวปลาลิ้นหมาทอดน้ำปลาปลาหางแข็งย่างปูม้านึ่งโอ้หลากหลายเมนูพูดง่ายๆนะคะแต่ว่าที่สำคัญเด็ดไปเลยกว่านี้นะคะก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปรุงเมนูต้มยำกุ้งและหมึกทอดน้ำมันนะคะแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงานเนี่ยได้ชิมกันอย่างอร็ดอร่อยเลยทีเดียวนะคะ
อะไรครับ อืม อา
การทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจให้แก่ชาวประจวบแล้วก็ผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการในการซื้อกุ้งนะคะว่ากินกุ้งได้ปลอดภัยขอเพียงแค่ปรุงให้สุกโดยเฉพาะกุ้งนะคะอาหารทะเลเนี่ยสามารถที่จะปรุงได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวและที่สำคัญอาหารทะเลของประจวบนะคะบอกว่ากินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดจากโควิดนะคะ ส่วนทางด้านนายอติชาติชัยศรีนายกสมาคมประมงปราณบุรีบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่จากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคกุ้งและอาหารทะเลทำให้ราคาจำหน่ายในท้องตลาดลดลงไปถึงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ นะคะสมาคมประมงปราณบุรีจึงได้ร่วมกับชมรมผู้เลี้ยงกุ้งประจวบจัดกิจกรรมนี้ขึ้นแล้วค่ะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
โอ้โหแหม